กราบงามๆสวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็อยู่ในช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมหนุ่มก็มาธนาคารค่ะ
จะมาฝากตังค์ใช่ไหม
<chuckles> อะไรนะคะ
จะมาฝากตังค์เหรอ
ใช่แล้วค่ะมาฝากตังค่ะว้าวไม่ใช่อะไร <chuckles> คือ
โอเค
นะคะก็จะมาบอกหรือว่าอธิบายว่า
ที่นี่มี
ธนาคารเขามีกี่อันเนาะ
ที่มีกี่สา
เอาไม่กี่ <chuckles> เออไม่กี่บริษัทนะคะก็พอรู้มาว่ามีสามบริษัทนะคะแต่นอกนี้ไม่รู้อีกแล้วนะ
มีกี่บริษัท ที่รู้มาใช่ไหมที่รู้มามีสามบริษัท
ที่รู้มาใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะสามบริษัทค่ะ
นะคะ ก็อันนี้คือ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
ค่ะ
ไม่พี่ไม่ต้องพูดด้วยใช่ไหม ฮะ ค่ะก็สวัสดีนะคะวันนี้
ค่ะ
น้องหอมหนุ่มจะพามานะคะพามาดูธนาคารที่นี่นะคะแต่เคยฝากไหมเคย
ไม่เคยผลักเลยค่ะ
ไม่เคยฝากใช่ไหมทำไม
ใช่แล้วค่ะ ไม่มีตังค์ผลักค่ะ <laughs> ในใจก็อยากผลักแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs>
ใช่ไหมตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะธนาคารนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็มีตู้ ATM อยู่ข้างหน้านะส่วนมากนี่คือตู้ ATM จะอยู่ที่ข้างหน้านะไม่มีที่แบบ
ค่ะ
ข้างนอกเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็คือมีที่หน้าธนาคารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารคือนี่ธนาคารอะไรเนาะสีช่างธนาคารอะไร
เขาเรียกว่าอะไรอะ
CB
เออ
Bangkok อ่ะ
น่าจะ CP Bank เนี่ย
CB Bank เนี่ย
ค่ะ
นะคะก็น้องใหม่ไม่ใช่น้องหอมหนุ่มพาพี่ใหม่มาดูธนาคารนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
<chuckles>
ชวนพี่ใหม่มาฝากตังค์
ก็
<chuckles>
<laughs> ชวนมาฝากตังค์ไม่ใช่นะคะไม่มีตังค์ฝากนะคะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
<chuckles> ช่วงนี้ใช้จ่ายยังไม่พอนะคะ <chuckles> โอเคอันนี้คือเรามาธนาคารแห่งแรกนะคะที่ไม่ใช่แห่งแรกหมายถึงว่าที่เราเจอนะแต่ว่าจะมีทางเข้าทางออกก็มีอยู่ทางหัวข่วงก็มี
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เนี่ย ค่ะอันนี้มีหน้าตลาดเลยเนาะ
ใช่อันนี้อยู่
ติดตลาดมาก
หน้าตลาดกาดหลวงเชียงตุงนะคะจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ ทำไมพี่จะถามว่าทำไมถึง
ค่ะ <chuckles>
ก็ พี่จะถามว่าทำไมชาวเชียงตุงนะคะถึงไม่มาฝากธนาคารไว้นะคะเป็นเพราะอะไรพอรู้ไหม
ก็ส่วนมากนะคะที่เชียงตุงเขาไม่ค่อยนิยมกันผักนะคะผักตังแบบเนี้ยเขาจะนิยมกันเก็บไว้แบบเก็บไว้ส่วนตัวแบบนี้มากกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าก็กลัวนิดนึงมั้งก็ไม่แน่ใจค่ะ
ค่ะก็แบบยังไม่ค่อย
ค่ะ
มันยังไม่ค่อยแบบ คือเหมือนชาวบ้านยังไม่ค่อยรู้นะคะไม่ค่อยรู้ว่าจะฝากยังไงนะคะแต่ส่วนน้อยก็มีฝากบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ฝากธนาคารฝากอะไรบ้างก็มีนะคะมีแต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกนี่คือเขาไม่ค่อยกล้าฝากเท่าไรนะคะไม่ค่อยกล้าเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ <chuckles>
เราไม่รู้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะแต่เราก็ไม่กล้าฝาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าฝากอะไรเนี่ยคือแบบมันยังเป็นธนาคารที่ยังไงอะยังไม่ค่อยเหมือนเมืองไทยหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจตรงนี้นะคะ
<chuckles> ใช่แล้วค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะตรงนี้เราไม่รู้นะเพราะว่าเราต้องไปสอบถามคนที่แบบอยากจะฝากแต่ว่าไม่กล้าฝากอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราไปสอบถามชาวบ้านดูนะคะแล้วก็คือ
ค่ะ ไม่ถ้าพี่ๆที่ไทยมากดไล่นะ
อ๋อมากดได้ใช่ไหม
ถึงว่าบัญชีไทยก็กดไล่
อ๋อ
ATM ไทยก็กดไล่ค่ะ
อ๋อกดได้นะคะก็คือถ้า
ค่ะ ค่ะ
พี่ชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติเนาะมาเที่ยวที่
ใช่ ค่ะ
ประเชียงตุงนะคะก็สามารถมากดที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ที่ไหนก็ไล่ค่ะถ้าเป็นธนาคารอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นธนาคารกดที่ไหนก็ได้นะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ATM นะคะไม่ว่าจะกดนี้เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่
ค่ะ ถ้ากดเยอะก็6,500จ๊าดกดน้อยก็6,500จ๊าดแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็คือค่าธรรมเนียมเท่ากันหมดเลยไม่ว่าจะกดเยอะกดน้อยก็เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็ค่าธรรมเนียมประมาณ6,000นะ6,500จ๊าด
ค่ะ6,500จ๊าด
6,500 จ๊าดนะคะประมาณเท่าไหร่เอง
100จ๊าด 100น่าจะ180ประมาณเนี้ยเฮ้ย
180 บาท
ถึงไหมเนี่ยน่าจะไม่ถึงเนาะ 150
101 สี่เหง ร้อย 101สี่เหงสี่เหงห้าเหงหกเหงหกเหงไปเจ
150เนาะ ฮะ
150 180นี่กันเนาะ
เออๆ150 180เนี่ย
อ๋อประมาณ150 100ถึง180 ประมาณนี้เองนะคะค่าธรรมเนียมนะคะไม่ว่าจะกดเยอะกดน้อยเนาะก็หมดเท่ากันนะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
โอเค ก็มีใหม่สอบถามข้อมูลจากเพื่อนมานะคะถ้าทำงานที่ธนาคารนี้คือเขามีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ220,000 230,000นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือพนักงานเนาะ
ค่ะ
พนักงานที่ธนาคารนะคะถ้ามาทำงาน
ค่ะ
อะไรเนี่ยถ้าก็คือตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมนะคะจากที่เมื่อก่อนนี้คือเขา
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แบบมาทำงานที่นี่มาทำงานที่ธนาคารนะคะก็เงินเดือนอยู่ที่นั่นเองแต่ว่าแต่ละปีเขาก็จะขึ้นให้ประมาณ2-3
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมื่น
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าขึ้นตำแหน่งเนาะแต่ละปีแต่ละปีแต่ปัจจุบันนี้คือ
ค่ะ
เห็นเพื่อนบอกนะเพื่อนเคยทำงานที่ธนาคารนะ
ค่ะ
เห็นเพื่อนบอกว่าถ้าเกิด ว่าถ้าเราทำงานแล้วก็แบบ ประมาณ4-5 เดือนเขาถึงจะให้เงินเดือนครั้งหนึ่ง
โอ๊ยจริงเหรอคะ
ใช่ว่าเขาถึงจะขึ้นตำแหน่งไงถ้ามีความสามารถ
ค่ะ
นั่นก็เขาก็จะขึ้นตำแหน่งให้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
เงินเดือน เห็นบอกว่าสูงสุดที่อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
240,000 240,000
ค่ะ
แบบนี้นะคะก็หลายๆท่านก็สงสัยเข้ามานะคะว่า
โอ้โฮก็เยอะอยู่เนาะ
มีธนาคารไหมมีอะไรนะคือค่าครองชีพค่าอะไรนี้นะคะคือแบบเท่าไหร่เยอะไหมอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ใหม่ก็ชวนน้องหอมหนุ่มมานะคะมาแบบเพื่อเป็นการเรียนรู้เท่านั้นเองนะคะเพื่อเป็นการเรียนรู้เนาะก็ได้สอบถามข้อมูลจากเพื่อนมานิดๆหน่อยๆนะคะถ้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เราจะทำงานที่แบงก์นี้คือเราต้องเรียนจบก่อน
ตาน10แล้วก็จบ
ตอน 10 มหาลัย
มหาลัย ค่ะ
ค่ะเขาก็ถึงจะรับเนาะ
เขาเรียกว่าแจ็กกะโตค่ะ
เขาถึงจะรับนะคะเพื่อนก็เคยมาทำงานธนาคารแบบนี้นะคะแต่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าทำสาขาหรือว่าที่ไหนนะ
ค่ะ
เนาะมันก็ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงว่าเงินเดือนแต่ละปีมันก็ไม่เท่ากันนะคะก็อยู่เอาคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ240,000นะคะแต่ตอนปัจจุบันนี้คือไม่รู้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเพื่อนไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่แล้วเนาะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะก็คือ เราก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมประมาณนี้นะคะเพื่อเป็นการ เรียนรู้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวที่เชียงตุงก็มากดกันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะไม่พกตังค์สดก็มากดไลค์นะคะ
ค่ะไม่ว่าท ใช่ไม่พกตังเงินสดก็มากดได้นะคะกดได้
ค่ะ
เขามีระบบเป็นภาษาไทยไหม
มีค่ะ
มีเหรอ
เขาบอกว่าที่รู้มานะคะก็จะมีว่าเป็นธงชาตินะคะเพราะว่าเราจะ
ธงชาติเหรอธงชาติไทยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเราเป็น ATM ไทยเราก็กดธงชาติไทยแบบเนี้ย
อ๋อมันก็จะขึ้นภาษาไทยเหรอ
ค่ะ
อ๋อไปกดดูไหมพี่มีอยู่
เออลองดูไหมโอเคๆ
ไป โอเคนะคะก็ตอนแรกว่าจะกดดูนะคะแต่ว่าไม่มีการ์ดนะคะเพราะว่าใช้มือถือกดเอาอะปกตินะใช้มือถือกดเอาแต่ว่าคิดว่าตัวเองมีการ์ดนะคะเพราะว่ามีการ์ดอยู่ใบเดียว
ค่ะค่ะ
<chuckles> แต่ว่ามันหมดอายุไปแล้วนะคะมันไม่มีเงินก็เลยมันหมดอายุไปแล้วก็เลยไม่ได้ไปเปิดใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีนะคะโอเคเดี๋ยวเขาบอกว่าที่กดภาษาไทยได้ด้วยนะใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินมาว่าแบบนี้ค่ะ
ได้ยินมาแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่แน่ใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกก็จะให้ทดลองให้ทุกคนนะคะได้ดูว่ามันมีภาษาไทยไหมนะคะแต่ว่าไม่ได้ทดลองเพราะว่าไม่มีการ์ดนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะถ้าชอบคลิปน้องหอมหนุ่มแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
ค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหอมหนุ่มนะคะถ้าทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สงสัยหรืออยากรู้อยากเห็นอยากทราบเรื่องอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปน้องหอมหนุ่มได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องหอมหนุ่มจะเข้าไปอ่านใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
เข้าไปอ่านแล้วก็ไป เรียนหมายถึงว่าไป
พัฒนาตัวเองค่ะ
ใช่เพื่อจะไปพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ธนาคารมีไหม?